หมดไฟโอ้ชิบหัวแดงแดงแม่นะ เนี่ย จริงเนี่ยผมเป็นนักแข่งนั่นแหละบอกตัวมันนะรู้ปะ จริงแล้วแบบ อย่า
First blood.
โอ้ใครรักวะ ขึ้นเลยจังหวะนี้ ยกคนตรงนี้
Double kill. Double kill.
โอ้โห ก็ไม่ได้ครับ ดู damage ผมนะครับ ชีวิตน่าเศร้า ชีวิตน่าเศร้า ทุกคนครับผมขอกำลังใจหน่อยครับ PM จิมมี่ ก็ต่อยตามได้เอาจริง ให้กูไม่มีเงินนอน เกมโชกัง วันนี้จะมาสอนเล่น FF ครับ ขออนุญาตเอาไอ้ดรอปแล้วกันนะเพราะผมไม่มีปืน จะได้ส่งตังค์ไปถึง W แบบสนิมอะไรงี้สนิม โอ้ยในดอกก็ไม่มีปืนนะครับผมเครียด สวย ซับหมู สวยพีเอ็นกู
First blood.
เดี๋ยวยิงไกลให้นะ ยิงไกลให้ ไอ้เชี่ยเล่นสนิทสุดหาย โอ้โหมันเล่นดี กวนตีนอ่ะ กลับมาดิ
Triple kill.
ไก่ จริงผมก็ แบบตอนนี้นะคือผมเป็นคนที่เล่นเก่งในประเทศไทย ดูไว้ไก่ไหม ไก่ไหมไก่ไหมดู ถ้าเต้นครับถ้าเต้นนี้ไก่ไหมไม่มีครับ ขี่ไว้ก่อนเลยยี่ ไก่ไหนอยากเล่นทางห้องวะอยากเจออะไรจ้ะ ถ้าอยากเจอไก่ไหน เล่นทางห้องเมื่อวานก็โดนตบไปแล้วครับไก่อะ เชี่ยมันน่าจะรู้นะว่ามีคนเล่นสไนฝั่งนั้น เอาจริงมันหัวร้อน เฮ้ยกูลืมไปเลยว่ากูไอ้นี่นี่ว่าโอ้โห เล่นไฟชาร์จได้ไงเนี่ย ลืมไปเลยว่า
First blood.
กูไม่ได้ปรับอะไรเลย ต้องเล่นอะไรชาร์จแล้วป่ะเอาจริงไม่ได้ปรับไอ้นั่น ชิบหายแล้ว แล้วหนึ่ง ดาว
Double kill.
มา มือสไนเก่าจะเจอ เพลงมา
Triple kill.
นี่ครับมือสไนเก่า ตั้งแต่เขาจะเล่นนะครับสไนชาร์จ วันนี้เอาเปล่า มุมมองเดียวมันเป็นอะไร มุมมอง เราไปดู โอ้ย นี่แบบยิงมุมมองนะตอนนี้เลยผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลย เอาจริง โอ๊กนะครับเมื่อกี้ไม่ต้องถาม เรื่องสไนเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นโอ๊กนะครับเอาจริงเป็นคนเล่นสไนที่แบบ กากนะผมกากมากเลย ที่ผมยิงได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเก่ง ตามนั้นตามนั้นสไนต้องเล่นชาร์จแต่ผมต้องชาร์จคุณ ดาวหนึ่ง ต่อดีต่อดีรออะไรอ่ะ ไปจ่อดิ ไปมาดิ เยี่ยมนาย ไอ้ออกมา เฮ้ย
First blood.
ข้างบนข้างบนข้างบนบนหลังคา บนหลังคา ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำได้ไหม
Double kill.
ขึ้นไปแล้วหลังคาข้างล่างเหรอ เรียบร้อยขึ้นไปแล้ว เข้าเลยนะเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย โอ้ยเขาว่าจะเป็นยังไงไหม มันแล้วดีดีเร็วๆยิงดิ กดยิงดินั่นแหละที่ในลิงยิงเนี่ย ตรงไอโวที่มันมีไฟอ่ะนั่นแหละ ไม่ใช่คนเหรอ โอ้ย กูปวดขี้ สัตว์ กูปวดขี้ กูปวดขี้สัตว์ เร็วๆนี้ โอ้ขนลุกแล้วไม่เร็วๆไม่ไหวแล้ว สวยไหน
Double kill.
ไม่รู้จะพูดไงแล้วเพราะ นี่เป็น ปวดขี้มากไหน ไหนเร็วๆไหว ไหวเอาเรื่อง เฮ้ยเราเวอร์ด้วยไง เอาดีๆเอาดีๆ บา ไอ้บา บา ไอ้บา ไอ้บา